199 กินแค่กุ้งแม่น้ำก็คุ้มแล้วปักวันนี้ขอเสนอบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่มีกุ้งแม่น้ำให้กินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาอีกด้วยเป็นอีกหนึ่งร้านที่ปักคิดว่าคุ้มมากคนลายอาหารมีให้เลือกเยอะมากคอสามชั้นมาเป็นถาดๆแบบนี้เลยดองปูดองเขาก็มีอาหารทะเลอย่างท้องปลาแซลมอนเขาก็มากินเล่นของทอดต่างๆมะนาวก็มาแบบจัดเต็มตำส้มตำได้อีกด้วยบอกเลยราคานี้โคตรคุ้มและอยู่ที่กุ้งแม่น้ำตรงนี้มากันแบบสดๆไข่แทบทุกตัวมากินแค่กุ้งอย่างเดียวก็คุ้มแล้วจริงๆร้านจะมีให้เลือก4แบบอยากเพิ่มเตาก็ได้เตาละ50
กินกับ แถม ทุก สัน กุ้ง อาหาร ของ หมู แถม ไฮ มี เตาที่
บาทเท่านั้นจิ้มก็เยอะตักได้ตามใจชอบรอช้ามาเริ่มทาเนยกันก่อนเลยด้วยสันคอแบบจุกๆจิ้มน้ำจิ้มลงไปแล้วก็เข้าไปเลยคำโตๆคนน้ำจิ้มเด็ดมากหมูก็นุ่มไม่ลองไม่ได้แล้วกุ้งกันต่อกลิ่นคือยั่วไม่ไหวซีฟู้ดแล้วก็จัดไปเลย3ตัวแบบจุกๆแซลมอนกับปลาหมึกก็น่ากินมากกรอกแดงในตำนานก็ดีดองปูดองมาได้อร่อยเลยมะนาวบังให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยโคตรดีภาพของถือว่าดีเลยทุกคนสดมากเจ้าของร้านใส่ใจจริงท้ายด้วยของหวานอย่างน้ำแข็งใสลอดช่องไอศครีมเป็นอันจบค่ะหมูกระทะเฮียโบอยู่ปากซอยลำลูกกา
น้ำ ไม่ ตาม ทุก มายัง จิ้มซี ท้อง ไส้ กุ้ง หมู คุณภาพ ปิด หมู
13 คลอง 2 นี้เองทุกวัน
เปิด
4 โมงถึง 5 ทุ่มคุ้มแก่การมาลองมากทุกคนไปตามกันเลย